ของใช้ยุค90 part ที่3นะจ๊ะ
เอ้ยอันนี้ผมมีที่บ้าน
เฮ้ย
เฮ้ย
บ้านย่าใช้ มันเป็นที่นั่ง
มันสบายยังไงก็ไม่รู้เนาะแต่มันจะ combo กับหมอนสามเหลี่ยม
ราชวิธี
มีคนเดียวในออฟฟิศเนี้ยที่น่าจะเคยแตะต้องมัน
มันคือหนังสือวะพี่
คือโปรแกรม Word ถ้าจำไม่ผิดมันไม่ได้ run บน OS มันต้องไป run ใน DOS
ซิม
ภาพเก่าขนาดนี้มึงบอกว่าซิมมันคือบัตรโทรศัพท์ในยุคที่ยังไม่มีตู้เสียบบัตรมึงต้องโทรไปเบอร์นั้น108หลังจากนั้นมึงค่อยกดเบอร์ปลายทาง
ว่า เสียบ พี่มันคุ้นๆแน่แต่
คือถ้ารู้มึงจะรู้เลยอันนี้
อ่าใช่
มันคือกระต่ายขูดมะพร้าว
คิดอยู่ว่ามันเกี่ยวกับอาหารนั่นแหละ
อย่างนี้ ถ้าเด็กรุ่นกูจะจำกันจากการใช้งานแหละแต่ว่ามันมีฉากหนัง iconic คือเรื่องแม่เบี้ยมัมมี่เขา
ใช่
รู้สึกว่าที่บ้านยังมีอยู่เลยตอนนี้
ท่อน้ำอะไรเนี่ย
ขาตู้กับข้าวไม่ให้มดขึ้นเอาน้ำมาหล่อไว้แต่จริงๆแล้วก็คือมดขึ้นชิบหายเหมือนเดิม
แล้วก็แถมยุงด้วยยุงมา
ใช่แล้วมียุงลายมา
ไอ้ตรงตูดมันน่าจะสะบัดสะบัดอะไร
นี่มึงไม่รู้จริงเหรอเนี่ยกูเริ่มช็อกแล้วนะ
มันไว้ขัดพื้นไหม
มันคือยางลบ สมัยก่อนนี่เขาเรียกว่ายางลบปากกาแต่โตมากูเพิ่งรู้เพราะมันลบกระดาษที่อะไรก็ทะลุหมดต้องเอาน้ำลายแตะด้วยแล้วก็ลบ
ตายแล้ว
เย็ดเค
เกม
มือไม่เคยได้แตะมันเลยมันคือคอมพิวเตอร์มือถือน่าจะเป็นอันแรกเลยด้วยมั้งเขาเรียกว่าปาล์มก่อนที่จะมีสมาร์ทโฟนโลกเรามีไอ้เหี้ยนี่มาก่อนแต่รู้ว่าใครมีแม่งเท่
ว้าว อ่า
แม่งรวย